สาระเพื่อสุขภาพ โดยศูนย์สุขภาพเบส การตรวจการตั้งครรภ์ด้วยชุดทดสอบอย่างมีประสิทธิภาพ คุณผู้ฟังครับ ชุดทดสอบการตั้งครรภ์จะตรวจหาฮอร์โมนจากปัสสาวะที่เรียกว่าฮอร์โมน HCG โดยฮอร์โมนชนิดนี้จะถูกสร้างจากรกของตัวอ่อน หลังจากไข่ได้รับการปฏิสนธิ และตัวอ่อนมาฝังตัวที่ผนังมดลูก พบได้ประมาณ 6 วัน หลังการปฏิสนธิ ปริมาณฮอร์โมนจะเพิ่มมากขึ้นเป็น 2 เท่าทุก 2-3 วัน จึงทำให้สามารถตรวจการตั้งครรภ์ในช่วงแรกได้จากน้ำปัสสาวะ ชุดทดสอบการตั้งครรภ์หลายยี่ห้อยืนยันความแม่นยำสูง 98-99% อย่างไรก็ตามยังมีหลายปัจจัยที่ส่งผลให้ผลการตรวจเกิดความคลาดเคลื่อนได้ เช่น 1. ตรวจสอบวันหมดอายุของอุปกรณ์ก่อนการใช้งาน เนื่องจากสารเคมีในการทดสอบเสื่อมสภาพอาจทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน 2. ควรเก็บชุดทดสอบการตั้งครรภ์ไว้ที่อุณหภูมิ 4-30 องศาเซลเซียส หลีกเลี่ยงความชื้นและอุณหภูมิที่ร้อนจัด 3. เมื่อแกะออกจากผลิตภัณฑ์ควรใช้งานทันที เพราะเมื่อโดนความชื้นจะทำให้ประสิทธิภาพลดลงได้ ซึ่งอาจทำให้ผลตรวจผิดพลาด 4. อ่านวิธีการใช้และคำแนะนำอย่างละเอียด 5. ควรตรวจกับปัสสาวะแรกในช่วงตอนเช้า เพราะจะมีความเข้มข้นของฮอร์โมน HCG ที่สูงกว่าช่วงอื่นของวัน หากไม่แน่ใจควรพบแพทย์หรือเภสัชกรเพื่อปรึกษาและทำการตรวจเพิ่มเติมด้วยการตรวจภายในหรือตรวจด้วยผลเลือด สนับสนุนโดยเบส ศูนย์สุขภาพครบวงจร สาระเพื่อสุขภาพ โดยศูนย์สุขภาพเบส